เวียร์วางแผนการมีทายาทคนแรก คบหากันมานานกว่า แปด ปีแล้วสำหรับคู่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารส และเบลล่า ราณี แคมเปน ยิ่งช่วงนี้ความหวานยิ่งเพิ่มขึ้นทุกวัน แถมวางแผนเรื่องงานแต่งงานในอนาคตแล้วด้วย ยิ่งวาเลนไทน์ที่ผ่านมา แม้จะไม่ได้เจอกันเหมือนคู่อื่นๆ แต่คู่นี้ก็หวานสม่ำเสมอ ส่งดอกไม้ให้แทนใจกันและกัน น่ารักมุ้งมิ้งไปอีกค่ะ ล่าสุดก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารัก ทำเอาแฟนๆ ฟินยิ้มไม่หุบ กับบทสัมภาษณ์ของหนุ่มเวียร์ กับชีวิตในอนาคต มีครอบครัว กับคำถามที่ว่า ถ้าหากในชีวิตจริงพี่เวียร์ได้เป็นคุณพ่อ อยากได้บุตรสาวหรือบุตรชาย และอยากให้ชื่ออะไร และคำตอบที่ได้ยิ่งฟินทวีคูณ เพราะพี่เวียร์บอกแล้วว่าได้หมดเลย จะชายจะหญิงได้หมด แต่ถ้าจะให้ดี อยากให้บุตรสาวเป็นคนโต เพราะอยากมีบุตรหลายคน ส่วนชื่อก็ให้แม่ตั้งดีกว่า แต่ตอนนี้ยังไม่คิดถึงเรื่องนี้ แต่ให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน เอาละค่ะ เฮียพูดมาขนาดนี้ นายหญิงเบลล่าจะว่ายังไงบ้างนะ